เรียนท่านสื่อมวลชนค่ะพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ค่ะขอบคุณท่านโฆษกนะคะ ซึ่งดิฉันค่ะชยาภาสินธุไพรค่ะในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นสสเขตที่ทำงานคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนค่ะตามที่ท่านโฆษกได้นำเรียนนะคะในห้วงเวลาของการทำงานของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเพียง7เดือนค่ะหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะภายใต้การที่รัฐบาลไม่มีงบประมาณ
และแน่นอนครับ อภิปรายอยู่ในกรอบของกฎหมายครับ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณเบียร์ครับ
ค่ะ เรียนท่านสื่อมวลชนค่ะพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ค่ะขอบคุณท่านโฆษกนะคะ ซึ่งดิฉันค่ะชยาภาสินธุไพรค่ะในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นสสเขตที่ทำงานคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนค่ะตามที่ท่านโฆษกได้นำเรียนนะคะในห้วงเวลาของการทำงานของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเพียง7เดือนค่ะหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะภายใต้การที่รัฐบาลไม่มีงบประมาณแผ่นดินในการบริหารราชการแผ่นดินค่ะแต่ตามที่ดิฉันนะคะได้ลงพื้นที่สัมผัสกับพี่น้องประชาชนต่างเป็นเสียงตอบรับเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าขอบคุณรัฐบาลแล้วก็มีเสียงตอบรับในการที่ได้รับผลจากการที่นโยบายต่างๆลงสู่พี่น้องประชาชนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะถ้าทุกท่านจำได้ค่ะนโยบาย30บาทรักษาทุกที่ที่ต่อยอดมาจาก30บาทรักษาทุกโรคเราได้ kick off กันไปแล้วนะคะหนึ่งในนั้นคือจังหวัดร้อยเอ็ดในเฟสแรกและเพิ่ง kick off ไปค่ะเมื่อวันที่30มีนาคมในจังหวัดนครราชสีมาเป็นการต่อยอดความสำเร็จของ30บาทรักษาทุกที่ค่ะซึ่งพี่น้องประชาชนค่ะสะท้อนความคิดเห็นว่าภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินในระดับพื้นที่นะคะมีความพึงพอใจในการดำเนินนโยบาย30บาทรักษาทุกที่เป็นอย่างมากค่ะเพราะเป็นการลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะประชาชนที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัดค่ะการเดินทางไปโรงพยาบาลใหญ่ในตัวเมืองที่มีความห่างไกลมีความสำคัญมากนะคะที่ค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นต้นทุนที่พี่น้องประชาชนต้องแบกรับค่ะโครงการ30บาทรักษาทุกที่เข้ามาเพื่อลดภาระประชาชนอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่พื้นที่ห่างไกลโดยที่ไม่ต้องกระจุกตัวอยู่ที่จังหวัดนะคะโรงพยาบาลประจำจังหวัดแต่สามารถรับการรักษาได้อย่างทั่วถึงในโรงพยาบาลในชุมชนของประชาชนเองนะคะที่สำคัญค่ะมีไรเดอร์ค่ะสำหรับส่งยาให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอาการป่วยและไม่สะดวกเดินทางไปรอรับยาได้ด้วยตัวเองที่โรงพยาบาลค่ะนี่คือโครงการ30บาทรักษาทุกที่ที่รัฐบาลโดยการนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินสามารถดำเนินนโยบายได้ทันท่วงทีเพียง3เดือนแรกของการเข้ามาเป็นรัฐบาลโดยที่ไม่ต้อง รองบประมาณแผ่นดินหรืองบก้อนใหญ่ค่ะแต่สิ่งใดที่สามารถทำได้และเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็ดำเนินการทำทันทีและสำเร็จนะคะโดยการ kick off ในเฟส 2 ตามที่ทุกท่านได้ติดตามไปแล้วค่ะ และที่สำคัญค่ะ นโยบายค่ะที่ตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนที่พี่น้องรอคอยนะคะคือหนึ่งในนั้นคือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตค่ะดิฉันเองตามที่ได้สัมผัสกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะต่างก็ส่งกำลังใจค่ะแล้วก็ ให้รัฐบาลนะคะมุ่งมั่นลุยเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตค่ะถึงแม้ไทม์ไลน์จะล่าช้าไปนะคะแต่มีการประกาศความชัดเจนในไทม์ไลน์เรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ตแล้วนะคะคาดว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับเงินภายในปลายปีนี้นะคะแล้วก็ประชาชนค่ะก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลมุ่งนะคะมุ่งมั่นลุยนะคะถึงแม้จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะคะในการคัดค้านแต่เชื่อมั่นค่ะว่าภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วก็ท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะจะเดินหน้านะคะกระเป๋าเงินดิจิตอลนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้กับประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะนำเรียนพี่น้องประชาชนนะคะผ่านไปยัง ประชาชนนะคะที่กำลังรับชมรับฟังในขณะนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยเองในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะเราเองนะคะมุ่งมั่นการทำงานนะคะในการร่วมมือการทำงานร่วมกับทุกฝ่ายค่ะเราเน้นการลงมือทำให้เป็นจริงค่ะเพื่อตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน มากกว่าการที่เราจะเน้นเนื้อหาสร้างวาทกรรมที่เลื่อนลอยแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับประเทศชาติหรือประชาชนเลยค่ะก็ฝากไปยังฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ พี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะให้ติดตามการอภิปรายที่จะเกิดขึ้นในห้วงอาทิตย์ที่จะผ่านมาถึงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเชิญคุณบิลลี่ครับ